46 ผลไม้ชั่วนิรันดร์001 มอบความหวังไว้ที่ผลไม้มากกว่าใบเมเปิ้ลอันงดงามที่ร่วงหล่นในสายลมฤดูใบไม้ร่วง 002 แม้ว่าร่างกายและใบหน้าของคนเราจะสวยงามเหมือนใบเมเปิ้ลแต่ก็เหมือนใบเมเปิ้ล 003 มอบความหวังไว้ที่ความคิดของคุณ มอบความหวังไว้ที่สิ่งที่เป็นนิรันดร์ผลไม้จิตวิญญาณและจิตวิญญาณ
พันธกิจคริสเตียนกอสเปลจองเมียงซอกบาทหลวงนี่คือคำสุภาษิต
46 ผลไม้ชั่วนิรันดร์001 มอบความหวังไว้ที่ผลไม้มากกว่าใบเมเปิ้ลอันงดงามที่ร่วงหล่นในสายลมฤดูใบไม้ร่วง 002 แม้ว่าร่างกายและใบหน้าของคนเราจะสวยงามเหมือนใบเมเปิ้ลแต่ก็เหมือนใบเมเปิ้ล 003 มอบความหวังไว้ที่ความคิดของคุณ มอบความหวังไว้ที่สิ่งที่เป็นนิรันดร์ผลไม้จิตวิญญาณและจิตวิญญาณ
พันธกิจคริสเตียนกอสเปลจองเมียงซอกบาทหลวงนี่คือคำสุภาษิต